ในตอนนี้ก็จะเป็นส่วนของสถาปัตยกรรมกับความเชื่อมโยงทางประวัติศาสตร์ของทั้ง 3 สถานที่ คือวัดพระธาตุแช่แห้งจังหวัดน่าน วัดพระธาตุช่อแฮจังหวัดแพร่ และคุ้มเจ้าหลวงเมืองแพร่ค่ะ สถานที่แรก วัดพระธาตุแช่แห้ง วัดพระธาตุแช่แห้งเป็นจังหวัดเก่าแก่และสำคัญของจังหวัดน่าน สร้างขึ้นราวพ.ศ. 1896 ซึ่งเชื่อกันว่าสร้างขึ้นในสมัยอาณาจักรล้านนา โดยพญาการเมือง พระอารามหลวง ลักษณะของสถาปัตยกรรม คือมีสถาปัตยกรรมแบบล้านนา มีหลังคาเป็นการซ้อนแบบลดหลั่น เจดีย์พระธาตุมีลักษณะเป็นทรงระฆังฐานสี่เหลี่ยม ความสูงประมาณ 55 เมตร ย่อมุมไม้ 12 ผสมผสานศิลปะล้านนาและสุโขทัย จิตรกรรมฝาผนัง ยกตัวอย่างเช่นเรื่องพระเวสสันดรชาดก สุวรรณสามชาดก ภาพพระพุทธเจ้าแสดงธรรม เป็นต้น นอกจากตัวพระธาตุแช่แห้งแล้ว ภายในวัดยังมีพระธาตุตะโก้ง หรือเจดีย์ชเวดากองจำลองอีกด้วย เนื่องจากสมัยรัชกาลที่ 5 มีแรงงานและพ่อค้าชาวพม่าจำนวนมากที่มาทำงานอุตสาหกรรมการค้าไม้ในภาคเหนือ โดยเฉพาะในน่าน แพร่ ลำปาง คนพม่ากลุ่มนี้นำวัฒนธรรมและศาสนาของตนเข้ามาด้วย จึงสร้างเจดีย์ชเวดากองจำลองขึ้น เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชนชาวพม่าที่อาศัยอยู่ในน่าน คล้ายกับที่พบในจังหวัดอื่น ๆ ที่มีชาวพม่าเข้ามาตั้งรกราก เช่น ลำปางที่มีวัดศรีชุมซึ่งเป็นวัดพม่าเก่าแก่ ต่อมาวัดพระธาตุช่อแฮนะคะ วัดพระธาตุช่อแฮมีสถาปัตยกรรมที่ได้รับอิทธิพลจากศิลปะล้านนาและเชียงแสน ถูกสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้ากาวิละแห่งล้านนา ราวพ.ศ. 1900 และในพ.ศ. 2542 พระธาตุช่อแฮได้รับการประกาศขึ้นเป็นพระอารามหลวงจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระธาตุช่อแฮเป็นเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยม ศิลปะแบบเชียงแสน ฐานของพระธาตุมีการแกะสลักลวดลายแบบล้านนา เช่นดอกไม้และสัตว์หิมพานต์ อีกทั้งพระธาตุช่อแฮยังเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของปีขาลอีกด้วย พระวิหารหลวงในวัดช่อแฮ เป็นวิหารทรงล้านนา มีหลังคาซ้อนกันหลายชั้น ภายในประดิษฐานพระประธานและตกแต่งด้วยลวดลายจิตรกรรม และสุดท้าย คุ้มเจ้าหลวงเมืองแพร่ คุ้มเจ้าหลวงสร้างขึ้นในปี พ.ศ. 2435 โดยพระเจ้าพิริยเทพวงศ์ คุ้มแห่งนี้เป็นอาคารโอ่โถง มีประตูหน้าต่างทั้งหมด 72 บาน งดงามด้วยลายฉลุไม้อยู่ด้านบนปั้นลม และชายคาน้ำ เป็นสถาปัตยกรรมสมัยรัชกาลที่ 5 ยุคต้น ซึ่งมีรูปทรงเป็นแบบสถาปัตยกรรมไทยผสมยุโรป หรือทรงขนมปังขิง ต่อมาเกิดกบฏเมืองแพร่ เจ้าพิริยเทพวงศ์ถูกตัดสินว่ามีส่วนรู้เห็น จึงมีการสั่งปลดยศศักดิ์และยึดทรัพย์ รวมทั้งเข้ายึดคุ้มหลวง มีการส่งทหารสยามจากส่วนกลางเข้ามายังเมืองแพร่ มีการปราบปรามและปฏิบัติต่อคนท้องถิ่นเหมือนเป็นคนต่างชาติ นัยหนึ่งก็เป็นเหมือนการแสดงแสนยานุภาพของสยามให้หัวเมืองเหนืออื่นๆยำเกรง ภายในคุ้มเจ้าหลวงเมืองแพร่ แต่เดิมถูกใช้เป็นที่พักและสำนักงานข้าราชการ ภายหลังต่อมาสืบเนื่องจากกบฏเมืองแพร่ คุ้มเจ้าหลวงถูกใช้เป็นที่กักขังนักโทษ แต่ไม่ใช่คุกอย่างที่จะเข้าใจกัน นั่นเป็นประวัติศาสตร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ เพื่อใช้เป็นจุดขายและดึงดูดความสนใจ เมื่อต่อมาในปัจจุบันคุ้มเจ้าหลวงกลายเป็นพิพิธภัณฑ์สำหรับศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งที่สำคัญของตัวเมืองแพร่